เราก็เริ่มประกอบแล้วนะท่านผู้ชมนะ โปรเกนที่เราตัดไว้ก็ใส่เข้าไปเนี่ยนี่โปรเกนแผ่นโปรเกนที่เราตัดตรงนี้นะเห็นไหม อันนี้คือประกอบ เอ่อกระบอกสูบแล้วเนี่ย อันนี้เสื้อ อันนี้โมเล่ อันนี้กระบอกสูบ เริ่มใส่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ลูกสูบ เราก็ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย ลูกสูบทั้งแหวนทั้ง การการสูบแล้วก็ข้อเหวี่ยงใส่เรียบร้อยแล้วที่เหลือก็คือตลับแหวนไอ้ตลับวาล์ว ยังไม่ใส่นะท่านผู้ชมนะ ตลับวาล์วที่สำหรับ ดูดลมเวลาปั๊มทำงานจะดูดลมดูดเข้าดูดออกนะ อันนี้คือฝาบนที่จะปิดตลับวาล์ว แล้วจะมีฝาบนอีกทีหนึ่งสำหรับ กดทับตลับวาล์วอีกทีหนึ่ง เนี่ยฝาบน ฝาบนตัวนี้มันจะอยู่ตรงนี้ ส่วนฝาบนตัวเนี้ย มันจะอยู่ตรงนี้ อันนี้คือลมเข้าถังนะ นี่ลมออกจากถังไปใช้ ทีนี้ ส่วน ตลับวาล์วนั้นคืออยู่ตรงนี้ เนี่ยมันจะดูเหมือน ดูไม่ค่อยออกหรอกนะท่านผู้ชมนะเนี่ย เนี่ยเขาเรียกแผ่นวาล์วแผ่นวาล์วปั๊มลม ก็จะมีปั๊มลมหรือรถยนต์มันก็คล้ายๆกันนะท่านผู้ชมจะเป็นแบบนี้ อันนี้คือตลับวาล์ว อันนี้คือตลับวาล์ว ทุกทุกส่วนทุกอย่างนี่คือเราจะต้องประกอบให้เป็นเป็นตลับ เอ่อถ้าทำเสร็จแล้วจะให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้คือเราแยกชิ้นส่วนออกมา ชิ้นส่วนออกมาคือ ถอดมาล้าง แต่ของเดิมมันอ่ะมัน ไม่สามารถจะทำความสะอาดได้ท่านผู้ชมเพราะว่าแผ่นมันแตกเนี่ย ทำงานหนักมาก เอ่อเนื่องจากว่าเครื่องปั๊มลมอ่ะ ที่เอามาเนี่ยมันสกปรกมากท่านผู้ชมข้างในมันมีแต่ ฝุ่นแล้วก็ตะกันแข็ง เนื่องจากการใช้งานหนักอย่างหนักไม่มีการดูแลรักษาเป็นอย่างดีมันจึงทำให้เครื่องมันสกปรก อย่างเช่นการดูแลก็ควรถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็เป่ากรองอากาศมันก็มีกรองอากาศเหมือนกับรถยนต์แล้วครับท่านผู้ชมเราต้องควรทำความสะอาดบ่อยๆ เป่าทำความสะอาดแล้วก็เป่ากรองอากาศแล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องแค่นี้ก็จะยืดอายุการใช้งานของปั๊มลมได้นานมากๆครับและนี่คือนะอย่าลืมนะเนี่ย ตลับวาล์วมันจะประกบกันแบบนี้ สองอย่างประกบกันแบบนี้ ตอนนี้เรายังไม่ไม่ประกบนะ เนี่ย คือถอดล้างแช่น้ำมันไว้ โอเคนะครับ เดี๋ยวคืบหน้าจะให้ดูครับอันนี้ปั๊มลมอาการคือ เปิดปั๊มเป็นชั่วโมงก็ลมไม่เต็มถัง ทีนี้ถ้าเราได้ทำทำได้ซ่อมได้เปลี่ยนตลับวาล์วใหม่ สปริงใหม่ก้านสูบใหม่ แล้วแหวนใหม่ รับรองประมาณสิบนาที เต็มถังบางทีก็ประมาณห้านาทีเต็มถังครับลมแรงดีไม่มีทรยศโปรดติดต่อทีมงานช่างเล็กครับซ่อมปั๊มลมทั่วราชอาณาจักรไม่ว่าจะเป็นใกล้ไกลแค่ไหนท่านมีปัญหาเรื่องปั๊มลมไม่ทำงานหรือว่าปั๊มลมลมเผาลมน้อยลมไม่แรงติดต่อทางเพจ Facebook ช่างเล็กซ่อมได้หรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับและที่สำคัญย้ำย้ำเลยนะครับ Facebook ช่างเล็กซ่อมได้นะครับอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจของทีมงานช่างเล็กนะครับ